ขึ้นกันก่อนเขึ้นกันครับอาหายขึ้นเบื่อขึอนเด้ออาสบายดีพี่น้องสบายดีเนาะอาต้เฮ็ดยังเด้อบ้านนี่ก้อยจ้ากินหมักกินชมไม่ละชมบางม่วงน้อยบ่เจ้าเจ้าเจ้าม่วงโซ่ครับพี่น้องครับผมเจ้าวอาตุ๊บกสโซอเด้อนี่ย แต่แดกตวงบพ่นะฮะใช่หรอว่ป็นเดกอ่นใช่ตาลใส่เฮ็นซอยหัวพักใช่ไหมจังน้อยเบิ้งจัดลงคนแหละเบิ้งนี้ได้ซานเพิ่นเออเบิ้งนู้ดโอ้พี่น้องคงไปแล้วไปเบิกเงินมาให้ได้บัตรเออเบิกเงินได้ได้ได้จากไปสิเบิกไปเขาก็จะเบิกกันเลยว้าบัตรเอ๋ครับผมเนี่ยมือถุงพอนแข่งสุนทรขีดพี่น้อง บดน้ำบี้ยววบดอะไกัน <laughs> นะบดเนาะสิประมาณนี้เลยพี่นอ้องเอ,อ้ยบวมยังมากมายเนาะสีพี่นอ้องเห็ดเจียวกินชมนลำกันครับอ๋อโตน้ำตาลในจังน้อยอือหูหอมยางมาดิน้ำตาลมาันรู้ว่าเป็นงง้อบ้างก่อนเห็นป้องเบิ้งคือน้ำตาลสีมันน้ำตาลเน,นาลละ มีบ้องเขาวก็มีบ้เขาขเขาจะขวดน้อยนี่นีเห็นไหเห็นเลยแม่นบ่บ่แม่นะม่นเลยวดบ่แม่นบ่แม่นี่ตาลกันี้คือเออตอนี้คือนี่เขาขว่บังชิดซอยบัวัาคส่บานเห็นด้วยของดามดีค้อนพนอม่มันโมไดมีนะม่วงนี่ฮะ แบบหายน่ะไหมแต่คนบุลีมันใบลายเลยลูกโหผักใส่ผักหอมครับผมเนี่ยบัตรเฮาซ้ำนี่นะครับเออบัตรเฮาวันนี้เด้อนี่พี่น้องกินสมนมกันเด้อครับเด้อสวัสดีเนาะทุกคู่ทุกคนเนาะเขอบมาเบิ่งเนาะดีไม่แห้งอ่ะว่าภายในประเทศหรือต่างประเทศพี่น้องกัประมาณกันยินดีต้อนรับสุขคู่ทุขคนเด้อ สงบเงียบกันพี่เนาะหม่องสอปีอยากอึดเด้ม่งกสออเนาะพี่น้องอึดปีนี้บ่มีแ่บ่ําดีกันว่าฝนบ่นั่นดีฝนบ่เสียวสานรู้จักบ่นไปเอานยแม่นๆๆๆก็มาก่อคือกันน่คือเพิ่นก็หิงเพิ่นนนี่ะิีิก้อนิีิก้อนเนาะโอ้แต่บบนแต่ เพือนครับโบราณพี yeah. road, oh. lot ่น้องพาไปกระตองใช่ไหมเนาะพาไปเฮ่ยแน่ครบบดตองติบเขาติบหนับนี่คือหิ่งเลยนะหิ่งนั่นห่อยมตะกี้ติบดหนัลลางบได้โอ้ลึล่างได้พี่น้องครบกับสาบกับขาดกับไผ่แหละเอาไว้เบิ่งใบเงี้ยสู้ลูกสุรานเบิ่งเนาะคบตะกี้กัยังขิดบงคบกันยังคนยังได้มาซื้อ เอานะทำใหเ่อนกันเจ็บเจ็บบุงจับเจเจ็บบงจับุ้จบ้งจังเออเ็เอานู่นจีกหน่อยมเออาโต๊พี่นอบเยจจ้าครับผมนี่บงครบกันอะครบ็อกจานู่นอกเขม

มาเฮ็ดเพื่อนเพื่อนวัอนี้ครับผมวัอนี้มาเฮ็ดเพื่อนเพื่อนเลยแล้วมาเฮ็ดเพื่อนเพื่อนวัอนี้ครับก็ตั้งเสาเนาะเพื่ได้พี่น้องเอ้ยตั้งเสาครับผมบันเอพี่น้องมืออุตมพรแขวงสวนเขต

khộp lọt vô lo nè khúc miếng bột đen chứ tôi <laughs> ừ. chứ mà mẹ à <laughs> Kiểu chả lao nó rước tới không? Chả lao không? Thang ngồi bàn luôn, có tốt Nè Nó, thang ngồi, chả quan gì? Bốc ừ, Nghe một thang Tốt Chả nát chả nắp chứ Ừ Thang nhó Ừ Chắc thì hoàn cho bò Thang nhó Ừ, thang Mà như thế nhuôi không biết có okay. Chuông này đế, chuông cho máu này Chuông cho máu nhó này, leo này nó ừ. Cục phê, cục phê จำเดี๋ยวกาฮ่าเสื่อมกอกนิดนิดบนนี้กันนี้หลงนี่คือโซฟาแท้รถก็ะยางหัวลงเลยน่ตอนแรงมาส่งเด้อตอนแรงลูกทำเออตอนแรกมาส่งนอนบ้านป้เจ้านอนบ้านแล้วสิไป Chọt lọc ừ. luôn tham đó ngon ngon này phần mũi ta non nào nọn ta non lạc hết nọn giềng bèn hoa nọ bèn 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 bẻ bèn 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 điều bèn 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 Lần bay lắm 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 ra lắm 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 lắm

ผ่านผ่านเลยเปนหมใบแ้งจะใบนอนนะออฟุ like ้งประเดเนยวยังไม่ไ huh. ด so ้กินเนาะบัดเตวันี้ฮะคุณเตวนียังพูดได้กินมหมีได้แคุณนีบนเห็นดจีไเลยไปไปยิบถนอนมาเมกเลยกันาเยอกทางหน้าทองงอเห็นกินหน้าอยังไม่กลับปันู Thế <laughs> nó gặp cái số ăn thùng là ship đấy nó ừ. làm chim không chuồng <laughs> đâu <laughs> <laughs> Mình lên chẳng nói ớt đâu. Ờ kia cho chúng cháu. nó à, chén cái tí. Đó. nữa. nha. đúng. Ngán thấy. Hãy subscribe แรงมือนเมารือนโดปเียเล้แม่เชนเเ้ก็เลนะบนเดือดาได้คนนี้เนาะล้หงน้นักัดจกโดร้ามามนนี่เนโน้นเรา็อยากให้ได้เนี่ย เราคนหนูเรากนเดียนั่นประมาใช่ะเป็นผู้สองตัวลุงกับักนลสามันี่มันเขาอยู่ตงแล้วก็ไปพักนั่นเขาไปพักนูเลยเปืองถ้าบรรจุงเถื่อนนี่มันดำหมดเลยใช่ไหมรบเปองถ้าบรรุงเถื่อนแต่หัวใมันจะได้ไกลเหน้าก็ตสงตะเส้นห็นมพี่เนาะ Ừ. để một cái khao này là thêm đúng lắm Mùa xa cả Quỳnh lăn xe tuyến Xa cuối thêm bánh đúng Ừm Linh cà phương đấy nè Linh cà phương Xa bánh đúng Linh mà Họ tâm Họ nhìn tâm Họ nhìn แล้วปัดก้นมันปัดเจ้าเจ้าปัดเตี๋ยธรรมดาไม่โมแน่นมันก้นมันทะลุตะกี้ไม่จะปืนซัดต้งก้นนักโอเคเม่ที่บ้านบอกนะบอก,พ,บอก,พ,บอกพันบอกหลับพันบอกหลับพันบ้าง มืเรื่องตรเด็ในแรงมวอาพอนะีหมอผ้าที่เสยเอเด้อกาแฟให้ตุลุงเงินเด้อกาแฟเด้อลุทเรากินได้เาเป็นรบกกิน้เลยเลยกไม่ันยังว่าเจะรออิม

เฒ่าก็เฮาก็ท่ามันเข้ากวยเอาไว้อยู่เล่าพิ่นอือเพิ่นไ้หมเสียผๆอือ่ใส่หมอกะทอลูกก็มาตะเวียมันก็ทงานนี่บามันลงมามาคือใส่้อหุงข้าวหุงข้าวลูกเจ้าแล้วผู้กกผู้ชายบ่มผู้ชายด้ลูกกก19ปีีเนาะอืเอามีบ่ยังแล้วยังบ่ยัง กี่มันบวชู่วัดมาสามมันสาม,มสิมซอออิอยู่น้ำอยู่น้ำจางจงเลยดังวัดอมากิโซนอากินนเออาได้รวยเพียงรไม่เท่าโอเคครับโอเคครับทุกคนอ,อืม ติดตามคลิปต่อไปเลยพี่น้องเด้อลุงหำกำลังกัดทำใหญ่ก็งุ้ม,ม,มแล้วหมดเลยเราย่องเลยลุงหำนะ <laughs> ครับบโมงกระสอบันเฮางโอ้เลยลุงขำแสดงว่าเราโอ้เป็นลักยายกน้องได้ลุงหำก็เลยถ่ายแล้วครับถ่ายเอาค้าีใครับแบบเกินภไยอันอยู่ในอันโคราชนะเราจะกินไปเลยครับไปเลยครับ เาเว้าเได้ท่านได้ออกเสียงยเสียงยังง่เราเว้าแล้วแม่เอาเดาหา